สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้านัทกับลุงก็เป็นวันหยุดนะจ๊ะ ก็โอ๊ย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  <laughs> จะพากันออกไปหาที่เดินออกกำลังกายตามสไตล์คนแก่แต่ว่าวันนี้อาจจะไปไกลหน่อยก็เลยเอารถออกมาด้วย เดินจนรอบเวสบี้แล้วไม่มีที่จะเดินแล้วนะ ต้องหาที่เดินใหม่ เพราะว่าแดดดีมากเลยวันเนี้ย แต่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะไปไหนก็คงขับรถไปเรื่อยๆ Kan du si hei hei?
Hei. Hei. Nå er vi på vei til Hvitsten, til sjøen.
<laughs>
<clears throat> Vi skal se på vannet.
อืม
Se om det er frosset.
โอเค แกบอกว่าแกจะพาไปทะเลวันเนี้ย ดูซิว่ามันจะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองไปดู ทะเลที่นี่ก็ไม่ไกลหรอกก็ประมาณสัก ขับรถน่าจะ5 นาทีนะ เดี๋ยวจะไปดูว่าน้ำทะเลจะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้นะว่าปีนี้ไม่ค่อยหนาวนะพูดตามหลักแล้ว มันแค่-3 -4มันมีอยู่แค่2 วันเอง-10 11ตอนนี้ก็ประมาณ-3อ่ะวันตอนนี้ป้าก็มาถึง ทะเล หรือบริเวณนี้เขาเรียกว่า
Sånn.
วิสเตน แต่ยังหาที่จอดรถไม่ได้เลยเพราะว่า คนมาเยอะที่จอดรถเต็มเลย ไม่มีที่ว่างเลย แต่ทะเลฝั่งนี้ ไปจอดข้างรั้ว จอดข้างรั้วบ้านเขา เดี๋ยวป้าได้ที่จอดรถแล้วเดี๋ยวจะลงไปดูทะเลว่ามันแข็งหรือเปล่ามันเป็นน้ำแข็งไหม จะเห็นว่าข้างหลังป้ามันเป็นทะเล คิดว่าไม่เป็นน้ำแข็งนะดูแล้ว เดี๋ยวจะลองเดินไปดูใกล้ๆป้าก็พยายามให้ถ่ายให้รอบว่า เมือง Norway ทะเลเขาเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย น้ำทะเลยังเป็นน้ำทะเลป้าไม่ลงไปหรอกนะไปเดินดูยืนอยู่ใกล้ๆอากาศไม่เย็นจัด แค่-3น้ำทะเลยังไม่แข็งตัว แต่ถ้าเป็นทางเหนือนี่เขาก็เล่นสกีได้ ไหนเด็กแกวด <laughs> มอฟสิกที่หนอ
Å, kaldt.
<laughs> ขอจะบอกว่าเย็นมากเลย
Veldig kaldt. <laughs>
<laughs> กันดูสมอก <laughs> ชิมดูสิ
Hjem, hjem, hjem.
เค็ม <laughs> ได้ยินว่าเค็มเค็ม คลิปนี้มันจะยาวไปแล้วป้าก็พูดมาเยอะป้าขอจบคลิป Gå på Tur ที่วิสเตนแค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดใครชอบคลิปป้านัทก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปของป้าสวัสดีจ้า